ครับฝากพระเอกตัวน้อยๆ
โอ้โห
ผู้น่าสงสารพระเอกตาดำๆคนนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
พระเอกใส่ซื่อบริสุทธิ์นะครับ
พระเอก อ่าครับ พระเอกหน้าใหม่ในหัวใจเธอ
เอฟเฟกต์มันค้านกูอะ
ครับเป็นบทเพลงเพราะๆ
จาก
ของตุ้มจ่านกเอี้ยงนะครับ
จากนกร้องคุณ
มีพระเอกในใจหรื
ปรบมือครับปรบมือ
อยัง
ขอบคุณครับ
เอมาทีหลัง พอมีความหวัง หรือเปล่า นี่คือคำถามจากใจ อยากได้คำตอบจากสาว หลังจากที่ได้ยินข่าวพระเอกคนเก่าเขาเดินจากไป
เยอะ อ้าว
รอโอกาสให้เธอหัน มองอยากเป็นเจ้าของ
อุ้ยหวานมาก
ตำแหน่งผู้ซ่อมหัวใจ
บอกแล้วนอนเต็ม
เยอะ
เบาหวานจะขึ้น
รับคนมาแทนหรือยังความหลังเธอเคลียร์ยากไหมสเปคเธอคิดมีไหม เอพอเข้าคลายไม่นอ
เยอะ
ไม่รักเอแล้วจะรักใคร
เยอะ อ้าว
เอ้า
เป็นพระเอกหน้าใหม่ อยู่ในใจ ของเธอ
สุดยอด
มีความภูมิใจเสนอ รักยิ่งกว่าใครไว้รอ ถ้าเธอให้สิทธิ์จะปิดแผลที่เขาก่อซ่อมแซมใจที่เคยท้อ สานต่อสิ่งที่เธอฝัน
ซ่อมแซมไม่ได้นะเมื่อกี้
เป็นพระเอกตัวจริงของใจ
โอ้โห
บทยากแค่ไหน
หวานจังวะวันนี้
จะทุ่มเทใจให้ผ่าน
แม่
อายิ้มหน่อยเร็ว
นี่ขนาดเจ็บคอ
เกาจะขึ้น
ชีวิตทุกฉากสดใส กำกับด้วยใจรักกันคู่พระคู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ
ขอบคุณ เอฟ ซีจากพระประแดงครับ
ครับ
ขอบคุณครับ คุณพี่อ้อม คุณพี่มนครับ ขอบคุณที่ให้ความรักกับพระเอกคนนี้มาโดยตลอด วันนี้มอบกำลังใจ ยี่สิบ พวงให้น้องชายครับ
ว้าว
ครับเจ๊หายไวๆนะครับสู้ๆนะครับเจ๊
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับหายไวๆนะครับ
ขอเป็นพระเอกหน้าใหม่ อยู่ในใจของเธอ มีความภูมิใจเสนอ
เจ๊เป็นอะไรอ่ะ
โควิดโควิดรักจริงกว่าใครไว้รอ
หายเร็วๆครับพี่มน
ถ้าเธอให้ สิทธิ์
หายไวนะครับ
จะปิดแผลที่เขาก่อซ่อมแซมใจที่เคยท้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซ่อมแซม
สานต่อสิ่งที่เธอฝัน
เชื่อ
อ่า
เป็นพระเอกตัวจริงของใจ บทยากแค่ไหน จะทุ่มเทใจให้ผ่าน
เริ่มหมั่นไส้แล้ว
บางทีมึงก็เล่นไปกูว่า
ชีวิตทุกฉากสดใส กำกับด้วยใจรักกัน
อย่างนี้ต้องเชิญไปประกวดร้องเพลงฮะ
คู่พระ
เออ
ใช่ใช่
คู่นางในฝัน อยากให้เป็นฉัน กับเธอ
สุดยอดครับ
สุดยอดมาก สุดๆเลยครับ
ผ่านไปในบทเพลงสุดท้ายครับ
ครับ
พระเอกหน้าใหญ่ในหัวลำโพงครับ
ว้าว
หน้าใหม่หัวใจเธอครับ
คุณเอครับ
ครับผม
ครับผม
น้ำเสียงคุณภาพขนาดนี้
เออ
อืม
ถ้าผมจะเชิญไปรายการผมเพชรเขี่ยเพชร
เออ
คุณ
สะดวกไหมฮะ
รายการอะไรของคุณเนี่ย
มีมีคิวให้ผมไหมครับ
ก็เดี๋ยว
เป็นรายการที่นะครับจะ on air ทุกวันอาทิตย์
เฮ้ย
อ่าวันอาทิตย์ประมาณสามทุ่มเศษๆ
เออ
เป็นเพลงเออเป็นรายการเป็นรายการเพลงอย่างนี้เหรอครับ
นะครับ
ฮะ
เป็นรายการเพลงครับก็คือถ้าคุณมั่นใจในพลังเสียงของคุณนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอไปคิดดูก่อน
แต่ต้องไม่มีเสียงผีเสียงเพี้ยนนะครับ
ไม่มีครับผมขอไป
อ่า
เมื่อกี้
ผมขอไปคิดดูก่อน
เพราะว่าเรามีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับผม
ในการตัดสิน
จริงเหรอนะ
จริงครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันผมขอไปคิดก่อนนะครับ
นะครับลองเดี๋ยวลองดูซีซั่นแรกผมเปิดตัววันอาทิตย์นี้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมเจ็ดวันผมไม่ค่อยได้ว่างผมขอไปคิดดูก่อนว่าผมจะมีคิวว่างให้วันไหน
อ๋อคือทำงานทุก
อ๋อ
ครับ
วันอะไร
น่า
ทำงานทุกวัน
เงี้ยเอ๊ะครับผม
น่าชีวิตคุณน่าสงสารเนาะ
เมื่อกี้
เออน่า
อืม
ใช่น้องสัตว์
สงสาร
ผม
เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะติดนิดเดียว
ติดอะไร
ที่อะไร
ที่พี่ฟังแล้ว
อ่า
ส้มแซม
ซ่อมแซม
ส้มแซม
ซ่อมแซม
ส้มแซม
ซ่อมซ่อม
เอ เมื่อกี้พี่อยู่ข้างในนะพี่เข้าห้องน้ำอะโอ้โหเอพี่พี่ไม่คิดเลยนะว่าเอร้องคือนอนน้อยแล้วยังร้องขนาดนี้ไอ้ไอ้พระเอกไอ้พระเอกไอ้พระเอกหน้าเหี้ยเมื่อกี้ฮะ
ฮะ
พระเอกหน้าใหม่
หน้าใหม่
หน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่
อ๋อ
คุณเข้าใจ
คิด
ไปฟังแผ่น
ผิด
ดูพลังเสียงของคุณนะเนี่ยผมผมหน้าสตูดิโอผมวางวางเข่งไว้เนี่ยเข่งสั่นพับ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 เลย
ไหนมาเนี่ย
อนุภาพลูกคอ
หมาบ้านพี่ไก่กระโดดเข้ามาเกาขี้
ก็ขอบคุณหมาพี่ไก่ด้วยนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยเอเอ้าเอเปรียบ เอฟ ซี เป็น เอ้า
ใช่ใช่ ใช่
เอ้า
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายนะครับขอบคุณคณะขอบคุณคุณแม่ติ๋มขอบคุณพี่เสรักแท้ขอบคุณพี่ใหม่ดาวิกานะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่อ้อมแล้วก็เจพระประแดงขอให้เจหายไวจากโควิดนะครับขอบคุณ
ครับ
ครับผม
น้องนิ้งนะครับแล้วก็ขอบคุณคนไกลใจดีนะครับขอบคุณ มิตรคานนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มีกำลังใจมอบให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปพบกันช่วงท้ายนะครับผมยังไม่มีคิวเพลงนะครับใครเมตตาใจดีไ
อะอะไรนะ ครับผมครับครับครับ
ครับผม
ม่ได้คิดเยอะนะครับหนึ่งเพลงสักห้าสิบพวงก็พอแล้ว
พี่แบ่งให้คิวหนึ่งไหม
ฮะ
เอาดิ
อยู่ข้างตู้ที่ใส่เสื้อเพชรหน่อยมา
โอเคโอเคขอบคุณอ่ะ
อยู่ในซองสีดำอะ
อ่าโอเคอันนั้นคิวสนุกใช่ไหม
โค โคตรโคตรแล้วมั้งน่ะเจ็ดเจ็ดแปดปีแล้วไม่ได้ออกมา
ขอบคุณ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อ่ะช่วงนี้พบกับน้องเจน